ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการประเมินครูดีศรีกาบเชิง ประจำปีพุทธศักราช 2566 สาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ด้วยความยินดียิ่ง ผู้รับการประเมิน นางสาว Malinee Deeying สาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิชาเอกคอมพิวเตอร์ ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านจาน ข้อมูลทั่วไป ชื่อนางสาว Malinee Deeying ชื่อเล่นชื่อโบ เกิดเมื่อวันที่ 14 กันยายน พุทธศักราช 2531 ปัจจุบันอายุ 34 ปี การศึกษา ระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยบูรพา คณะวิทยาศาสตร์และศิลปศาสตร์ สาขาวิชาระบบสารสนเทศคอมพิวเตอร์ และได้ศึกษาต่อประกาศนียบัตรวิชาชีพครูจากวิทยาลัยนครราชสีมา ข้อมูลเกี่ยวกับการปฏิบัติงาน วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2554 ดำรงตำแหน่งครูผู้สอน โรงเรียนอนุบาลบ้านพุกาน จังหวัดนครราชสีมา วันที่ 28 สิงหาคม พุทธศักราช 2560 ดำรงตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการโรงเรียน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 วันที่ 23 มีนาคม พุทธศักราช 2563 ดำรงตำแหน่งพนักงานราชการครูผู้สอน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 วันที่ 26 สิงหาคม พุทธศักราช 2563 ดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านจาน ตำบลโคกตะเคียน อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ และวันที่ 26 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 ถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านจาน อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ ข้อมูลเกี่ยวกับการปฏิบัติงานด้านการสอน รับผิดชอบรายวิชาภาษาไทย สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม วิทยาการคำนวณระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 รายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา รายวิชาหน้าที่พลเมือง รายวิชาการป้องกันการทุจริต รายวิชาการงานอาชีพ รายวิชาแนะแนว ชุมนุม กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ รวมทั้งสิ้นจำนวน 23 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ การปฏิบัติงานอื่นที่ได้รับมอบหมาย 1. ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 2. หัวหน้างานวิชาการ 3. หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา 4. หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ 5. หัวหน้าธุรการ 6. งานระบบสารสนเทศของสถานศึกษา และ 7. งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย การอบรม ประชุม สัมมนาวิชาชีพครู เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาองค์ความรู้เพื่อแก้ปัญหาเด็กอ่านไม่ออก เขียนไม่ได้ของเด็กไทย วันที่ 20 ถึง 21 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ อบรมเชิงปฏิบัติการรูปแบบออนไลน์ เรื่องการพัฒนาทักษะการเขียนของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยมีมหาลัยราชภัฏสุรินทร์ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 1 เข้ารับการอบรมเชิงปฏิบัติการ การใช้โปรแกรม Scratch ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน จาก สสวท รูปแบบออนไลน์ อบรมเชิงปฏิบัติการ การใช้ iPad ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยมูลนิธิครูดีของแผ่นดิน รูปแบบออนไลน์ เข้าร่วมการประชุมสื่อสารสร้างความเข้าใจ แนวทางการดำเนินการประกันคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐาน รูปแบบออนไลน์ เข้าร่วมการอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาศักยภาพบุคลากร ด้านการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ และการใช้โปรแกรมระบบบริหารจัดการผลการเรียน SchoolMIS รูปแบบออนไลน์ โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 เข้าร่วมอบรมโครงการจัดการเรียนรู้รูปแบบ coding โดยใช้กระบวนการ PLC โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช การได้รับแต่งตั้งเป็นวิทยากร คณะกรรมการ ได้รับคำสั่งแต่งตั้งให้เป็นคณะทำงานเครือข่ายกาบเชิง 3 ดังนี้ 1. คณะกรรมการคุมสอบโอเน็ต ประจำปีการศึกษา 2563 และปีการศึกษา 2564 2. คณะกรรมการประมวลผล ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 3. คณะกรรมการบริหารเครือข่ายการจัดการศึกษากาบเชิง 3 กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี 4. คณะกรรมการจัดการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 ระดับเครือข่าย และ 5. คณะกรรมการการดำเนินการจัดการแข่งขันกีฬานักเรียน รอบรองชนะเลิศ และรอบชิงชนะเลิศ ปีการศึกษา 2565 ระดับเครือข่าย ข้าพเจ้านางสาว Malinee Deeying ไม่เคยถูกดำเนินการทางวินัย การเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ หรือรางวัลต่างๆ ของคุรุสภา ข้าพเจ้าได้รับรางวัลครูดีของแผ่นดิน ปีการศึกษา 2564 เข้าร่วมกิจกรรมตลาดนัดออนไลน์วังจันทร์เกษม เฟส 2 จำนวน 10 หลักสูตร และได้รับเกียรติบัตรจากกระทรวงศึกษาธิการ บุคคลแห่งการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาวิทยาการคำนวณ โดยมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ภาคเรียนที่ 1 ประจำปีการศึกษา พุทธศักราช 2565 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ดังนี้ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 คิดเป็นร้อยละ 85.20 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 คิดเป็นร้อยละ 87 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 คิดเป็นร้อยละ 85 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 คิดเป็นร้อยละ 85 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 คิดเป็นร้อยละ 87.75 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 คิดเป็นร้อยละ 85.75 รวมคะแนนเฉลี่ยทั้งสิ้นร้อยละ 85.95 การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีความรู้ความสามารถและทักษะในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการออกแบบการจัดการเรียนรู้ มีการวัดผล ประเมินผลการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ มีสื่อนวัตกรรมเหมาะสมกับผู้เรียน นำเทคโนโลยีมาช่วยในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เน้นการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนรูปแบบ Active Learning โดยเน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง ผลงานที่นักเรียนได้รับรางวัล 1. เด็กหญิงอาทิตยา คุจิตา รางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับ 1 กิจกรรมการแข่งขันวาดภาพระบายสีประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางด้านสติปัญญา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 2. เด็กหญิงอาทิตยา คุจิตา รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันวาดภาพระบายสีประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ระดับเครือข่าย 3. เด็กหญิงวิลาการมีคม รางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับ 2 กิจกรรมการแข่งขันการสร้างการ์ตูนด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์กราฟิก ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ระดับเครือข่าย 4. เด็กชายภัคพล ภูริตานัง รางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับ 2 กิจกรรมการแข่งขันสร้างการ์ตูนด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์กราฟิก ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 รางวัลระดับเครือข่าย 5. เด็กชายวีรยุทธ แยกมุม รางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันการใช้โปรแกรมนำเสนอ Presentation ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 ระดับเครือข่าย และ 6 เด็กชายนราธิป จันเด่น รางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันการใช้โปรแกรมนำเสนอ Presentation ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 ระดับเครือข่าย ผลงานที่ครูได้รับรางวัล 1. รางวัลนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ระดับดีเยี่ยม การคัดเลือกนวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศในยุควิถีใหม่ ตามโครงการ IFTE นวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 จากศึกษาธิการจังหวัดสุรินทร์ 2. รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวด Best Practice ด้านสเต็มศึกษาและโคดดิ้ง จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 3. รางวัลระดับดี กิจกรรมการประกวดแผนการจัดการเรียนรู้สาระเทคโนโลยี จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 4. นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี Best Practice School โครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 5. รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข และได้ทำโครงการครูดีเพื่อศิษย์ปลอดอบายมุขรับมือโควิด-19 ในโครงการครูดีไม่มีอบายมุข ประจำปีการศึกษา 2564 เนื่องในวันครูโลก พุทธศักราช 2565 6. ได้รับรางวัลครูดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐาน โครงการเครือข่ายครูดีของแผ่นดิน เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท 7. รางวัลครูผู้สอนรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมการแข่งขันวาดภาพระบายสีประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 8. ครูผู้สอนรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมแข่งขันวาดภาพระบายสีประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 ระดับเครือข่าย 9. ครูผู้สอนรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับ 2 กิจกรรมแข่งขันสร้างการ์ตูนด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์กราฟิก ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 10. ครูผู้สอนรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมแข่งขันการใช้โปรแกรมนำเสนอ Presentation ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ระดับเครือข่าย และ 11. รางวัลชนะเลิศการประกวดตราสัญลักษณ์เครือข่ายการจัดการศึกษากาบเชิงสารเขาแหลมพนมซอ การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ข้าพเจ้าจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง ข้าพเจ้านำสื่อเทคโนโลยีมาช่วยในกิจกรรมการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้ผู้เรียนเกิดความเข้าใจและได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง การเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของทางโรงเรียน ข้าพเจ้า นางสาว Malinee Deeying ผู้รับการประเมิน ขอกราบขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านค่ะ